พี่น้องตามมาจ้า มาเบิ่งว่าปีนี้สิมีบ่เด้อจ้ะเด้อ ตามมาจ้ะ ว้าย พี่น้อง พี่น้อง ผู้นั้น เห็นบ่ผู้นั้น ว้าย นี่ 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 เพีย เพีย หมู่บักใหญ่หนึ่งเพีย นี่ โอ้โห งามมากพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆใหม่ๆจ้ะ ป๊าด นี่แม่พี่น้อง ง่าไม้ก็ได้เนาะ ปีนี้ฝนบ่ตกก็เลยบ่ออกหลายปานใด อุ้ย พุ้นน่ะ หลายอยู่เด้อ หลายอยู่ แต่ว่าก็บ่ปานใด ก็พอมีให้เก็บจ้ะ บ่เอา งามคักสีแหม เก็บหมู่นี่ตาเหลียวไปอีกหมู่หนึ่งพุ้นเลยข้อย พี่น้อง เก็บหมู่นี่ตาเหลียวไปหารอบๆจ้ะ มันเหลืองงามแท้นี่ มีแต่ดอกสดๆเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องเพิ่นทักมา บอกว่าสาวหนวดเก็บเห็ดงามเนาะ สะอาดสะอ้าน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าเก็บสะอาดสะอ้าน พุ้น พุ้นเทิงพุ้น โอ้ย เดี๋ยว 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 ยังมีตรงนี้อีกจ้ะ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มันไต่มด ทางนี้เห็ดเหลือง เห็ดมันปูยังมีให้เก็บอยู่เนาะพี่น้อง ทางอื่นให้เพิ่นเก็บอันนั้นก่อนเนาะ ยังก็เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ อยากไปเก็บนำเพิ่นอยู่ ตอนแรกว่าสิขี่รถไปสต็อกโฮล์มพุ้น <laughs> ก็เลยถ่าเบิ่งทางนี้ก่อน คันบ่ออกอีหลีก็สิไป ไป มาเพิ่มพุ้น ตามมาจ้ะ มีให้เก็บกรุบกริบนะจ๊ะ สวยจัง ได้บ่นี่ โอ้ย เอาไว้จ้ะ อีกนะ นะ ป๊าด ดอกเห็ด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งดอกเห็ดงามบ่ ป๊าด พี่น้อง <laughs> พุ้นน่ะ งามเนาะ งามคัก โอ้ย สะออนเด้นี่ <laughs> สะออนนี่ สวยมาก แบบนี้นี่ดอกสวยเลยนะนี่ โอ้ย อื้อหือ มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ พุ้นน่ะ <laughs> พี่น้อง งามมาก อุ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตนข่อย มาแป๊บเดียวพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย ทางใต้อีก พี่น้องจ๋า มา มา มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย หมานมากจ้ะ วันนี้จ้ะ เห็ดเพิ่งออกเลยจ้ะ ฤดูกาลเห็ดเริ่มออกแล้ว ดอกน้อยๆ ก็ยังมีอยู่ ขาเพิ่นก็งาม อื้อหือ พุ้นน่ะ <laughs> เลิศจ้ะ หมานแท้พี่น้องจ้ะ แมงกะอย่าตอมเลยเถาะ อื้อหือ พุ้นน่ะ งามมาก สะออนบ่พี่น้อง หมานจ้ะ ป่าแถวบ้าน พุ้นน่ะ อันนั้น 2 อาทิตย์ที่แล้วฝนตกเด้พี่น้อง 2-3 มื้อเรียงกัน 2-3 มื้อเรียงกันเนาะจ้ะเนาะ บัดที่นี่ ใช้ระยะเวลาประมาณ 14 มื้อหรือ 2 อาทิตย์ เห็ดเพิ่นสิใหญ่เนาะจ้ะเนาะ หลังจากได้รับฝนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ คันฝนตกหนักๆ ประมาณ 2 อาทิตย์ออกมาโลด รับรองไม่ผิดหวัง คือข่อยนี่ เห็ดจะใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะจ๊ะ ในการเจริญเติบโต สะออนเด้พี่น้อง เหลืองอร่ามงามตาพุ้นน่ะ <laughs> ถูกใจยิ่งนัก ถูกใจยิ่งนักจ้า เอ้ย เหงื่อ พี่น้องขอโทษขออภัยนะ มันอาจจะคั่วคากคั่วคากแน่ เพราะว่าไมค์เนาะ จะใส่ไมค์จ้ะ เสียงจะได้แบบว่า ป๊าด พี่น้องขึ้นมาใหม่เลยดินี่ อันนี้คือเห็ดนั่น หน้าแบบว่าหน้าเห็ดของจริง ไม่ใช่เห็ดฤดูร้อนนะจ๊ะ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อ ก่อนเข้าป่าก็สาธุอยู่ บอกว่าขอให้ได้เห็ดหลายๆ เนี่ย ก่อนมานี่แฟนข่อยบอกว่า โอ้ย ฝนบ่ตกแฮงว่าซั่น เธอสิได้บ่ ว่าซั่นเด้พี่น้อง ข่อยก็เลยสาธุ ก่อนเข้ามาในป่าสาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะจ้ะเนาะ เฮ้ย พุ้นน่ะ เก็บลงไปจ้ะ มีแต่ดอกสวยๆ มีแต่ดอกสวยๆ พุ้นน่ะ ฮอยเก่าเพิ่นก็มีเด้อพี่น้อง เอาไว้ซะ เหงื่อแตก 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 ขึ้นอีกเด้อ ขึ้นอีกเด้อ ป่าทางจังหวัดแฮ่งสิหลายเด้นี่พี่น้อง ขนาดป่าใกล้บ้านยังขนาดนี้เนาะ หลังจาก 2 อาทิตย์เนาะจ้ะ หลังจากได้รับน้ำฝน 2 อาทิตย์ เห็ดขึ้นมานี่สวยมาก แบบว่า มีแต่ดอกสวยๆ จ้ะ ไม่เน่าไม่อะไรเลย เก็บเห็ดหมู่เดียว เมื่อยก็หมอง <laughs> พี่น้อง โอ้ย <laughs> เก็บเห็ดหมู่เดียวเมื่อยก็หมอง <sighs> มันหลายจ้ะ คุณนะ ครึ่งตาละจ้ะ เก็บดีๆ หนวดเอ้ย โอ้ย ป๊าด พี่น้อง หมู่ใหญ่เติบเด้อ ว่างั้นเด้อ ตาเหลือกไปทางอื่นละค่อยนะ ข้อยว่ามันสิมีอีกอยู่ทางหน้า ไปเบิ่งผลงานนะ หมู่เดียว คักบ่ หือ เหงื่อแตก